สวัสดีครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่จินอีกแล้วนั่นเองนะผมวันนี้ก็มีกิจกรรมที่เข้ามา ใหม่ล่าสุดสดๆร้อนๆเลยก็ว่าได้นะผมซึ่งกิจกรรมนี้เป็นชุดที่แบบว่า
Okay.
มีนักยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะผมเออ คนดังเลยแหละเองซึ่ง collab กับชุดนี้นะผมเออซึ่งเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันว่าจะเป็นทางด้านของชุดแบบไหน หล่อไหมเท่ไหมโอเคแต่ก่อนไปดูก็ช่วยกัน กดไลค์กด sub กดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองโอเคแล้วครับฝากกันด้วยนะผมเกือบจะถึง สองพัน แล้วเอ้ย ฝากด้วยนะผมโอเคไปเดี๋ยวไปดูที่กิจกรรมกันนะผมเข้ามาปุ๊บหน้าตากิจกรรมก็จะมีชื่อว่า แฟชั่นเหมียว วาย ทู เค นั่นเองเนาะเข้าตั้งแต่วันที่หกเมษายนจนถึงวันที่สิบเจ็ด เมษายนนะผมก็ มาหาจัดหาสุ่มกันได้ไปเข้าไปดูข้างในนะผมเข้ามาปุ๊บ หน้าตาตู้ก็ประมาณนี้นะผมเป็นตู้แบบนี้ ซึ่งถ้าเป็นตู้แบบนี้นะผมการันตีว่าได้แน่นอนนะผมซึ่ง
Okay.
ขึ้นอยู่กับว่าน้องจะหมดกี่เพชรจะเกลือไหมเออแต่ว่าถ้ามาแบบตู้แบบเนี้ย ไอ้ตู้แบบเนี้ย ตู้แบบคาตานะแบบเนี้ยคือแบบ ยากมากเลยนะ มันต้อง เน้นโทเค็นอะ <laughs> มาผมเดี๋ยวเราไปรีวิวชุดกันก่อนนะผมชุด ทางด้านของผู้ชายนะผมแยกได้ทั้งหมดก็สาม สี่ ห้าทางด้านของชุดผู้ชายนะผมแยกได้ทั้งหมดห้าชิ้นด้วยกันนะผมชิ้นแรกก็จะเป็นเสื้อนะผมเสื้อของน้องก็หน้าตาประมาณนี้เฮ้ยมันก็เท่ดีนะเฮ้ย คือแบบถ้าพี่ไปสุดได้พี่จะไปนะชุดนี้คือแบบ มันพูดยังไงคือแบบมันแบบชุดแบบชุดของจริงอ่ะเอ้ยมันไม่ได้ชุดแบบชุดในเกมอะนะ แล้วก็ชิ้นต่อไปก็เป็นกางเกงนะผมกางเกงของน้องก็ประมาณนี้ กางเกงก็ ก็ได้อยู่นะ <laughs> แล้วก็รองเท้านะผมรองเท้าของน้องก็ประมาณนี้เป็นดำกับขาวนะผมเออ
Okay.
แล้วก็ชิ้นต่อไปนะผมจะเป็นทรงผมหรือว่าหมวกของน้องนั่นเองนะผมหน้าตาประมาณนี้เฮ้ยเท่ว่ะ มีอันนี้ด้วยนะตุ้มหูปะ อ๋อ พลิ้วด้วยนะ เอาดูดิ เฮ้ยอย่างตึง แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะผมชิ้นสุดท้ายของน้องก็จะเป็นหน้านั่นเองนะผมหน้าก็เป็นตีนแมวปะ น่าจะแมวนะ เพราะเหมียวนั่นเอง โอเคแล้วปะแล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็น skin ice wall นะผม ice wall ของน้องก็หน้าตาประมาณนี้ มันก็เท่นะเฮ้ยเป็นไม้ไผ่วะ ว้าล้ำ <laughs> แล้วก็อีกชิ้นก็จะเป็น skin รถนะผม skin รถก็ all new ปะเนี่ย ไม่ใช่นะ <laughs> เฮ้ยมีติดลำโพงด้วยโอ้ยอย่างตึง แล้วก็อีกชิ้นก็จะเป็น หูแมวหรือว่าทรงผมนั่นเองครับผมของผู้หญิงนะก็ประมาณนี้ ก็สวยอยู่พี่ไม่มีนะแล้วก็อีกชิ้นนึงก็จะเป็นหน้านั่นเองนะผม
Okay.
ลาย paint ใส่ได้ทั้งชายและหญิงนะผมโอเคมา ไปดูกฎกติกาในการสุ่มนะผมตัวนี้ ครั้งแรกก็จะเป็นเก้า สิบเก้า สี่เก้า เก้าเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองเก้าเก้า สามเก้าเก้า และสี่เก้าเก้านั่นเองนะผมทั้งหมดเดี๋ยวพี่จะขึ้นราคาไปให้นะผมพี่ว่าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรนะผมประมาณสี่ร้อยยี่สิบบาทนั่นเองนะผมโอเค เลือกสองสิ่งที่น้องไม่ต้องการนะผมพี่ก็จะเลือก อันนี้ กับอันนี้แล้วกันนะผม อันอื่นก็ได้ปะอันอื่นก็น่าจะได้นะ เอาเป็น เอ เอ็น แล้วกันนะผมมา มา สเต็ปเดิมนะผมไล่เกลือก่อน จัดไปครับผมกดข้ามไม่ได้เลย อ๋อได้ เอ เอ็น มา กดฟรีไปหนึ่งครั้ง จัดไปครับผมมา เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะผมครั้งแรกก็จะเป็นเก้าเพชร จะออกอะไร จัดไปครับผมไอบอลต้องมาแล้วปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้เพนมาแล้ว ได้หน้ามา ก็ดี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 กว่า ไปครับผมครั้งที่สอง เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยออนนิวมา ไอ้หนุ่มทรงเช่งแล้ว แล้วก็ครั้งที่สามเราเราต้องไล่เกลือก่อนปะ มันเริ่มแปลกๆกันแล้วเนี่ย จัดไปครับผม อีกครั้งนึง โอเคมา มันต้องได้แล้วปะสี่สิบเก้าผมครั้งต่อไป เฮ้ย อือหือ มันทำอะไรได้อะเนี่ย ร้านค้าส่วนตัวเหรอ พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ จัดไปครับผม เฮ้ย พี่ว่ามันต้องเหมาว่ะตู้นี้ อีกครั้งหนึ่งถ้าไม่ได้คือพอนะคือแบบ มันก็อยากได้นะเอา มันต้องออกแล้วปะ เรียบร้อยแล้ว จริง โอ้โห เอาไงดีวะ เหลืออีกครั้งนึงวะ อีกครั้งนี้ไหม มาผมเดี๋ยวพี่จะสุ่มอีกครั้งนึงอีกครั้งจริงๆแล้วไอ้วอลก็อยากได้ว่ะแต่ว่าชุดอยากได้มากกว่านะ ชุดเถอะชุดเถอะสาธุมาดิ เฮ้ยมันก็เท่นะเฮ้ยจิน จินเอาไงดีวะ เฮ้ยมันต้องไปสุดหรอปะจิน เอาไงดี มามามาอีกครั้งนึงมา อื้อหือ เฮียเอาเหมาตู้แล้วกันอ่ะเออไหนๆก็มาแล้วนะ มันต้องไปให้สุดดิครับจิน จบแล้วโอ้โห โอ้โห โอ้โห หมดไปพันเจ็ดเลยนะเว้ยเฮ้ย สรุปกิจกรรมนี้เหมาตู้ฮะ ชุดมันเท่นะเออดูดิ ถ้าแบบไม่เท่จริงพี่ไม่เอาหรอก เฮ้ยชุดมันต้องมีปะ ของมันต้องมีครับน้องๆก็ไปหาจัดหาสุ่มกันได้นะผมสำหรับกิจกรรมนี้ก็ช่วยกันกดให้ถึงสิบไลค์ด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการสุ่มนั่นเองโอ้โห สิบไลค์เพื่อการเยียวยานะผม ดูนี่ แล้วก็จะมีชุดของพี่เอวาด้วยนะผมแต่ว่ายังไม่มา อันนี้ก็พี่ไมเมเนสนั่นเองนะผม โอ้โห เจ็บจัดนะผมตัวนี้ <laughs> ความเจ็บ แต่มันจะมีอย่างนะ เจ็บกว่าการเหมาตู้คือหันกลับมองไปดูแต่เขาไม่ได้รออยู่แล้วสิวาย ถ้าชุดไม่ดี ถ้าชุดไม่ดีจริงพี่ไม่เอาเลยก็ไปหาจัดอ่านสุ่มมันได้นะชุดก็ มีจนไปถึงวันที่สิบเจ็ดเมษายนนะผมน้องคนไหนเข้าไปสุ่มมาแล้วหมดกี่เพชรหมดกันไปเท่าไหร่ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่ด้วยแล้วกันนะผมสำหรับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไอเซก็บายสวัสดี ครับผม